โอ้โห ฝนตกเมื่อคืนด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุย คลิปนี้พรรธน์พลลุยมาที่บ้านห้วยเจริญ ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมจะพาทุกคนมาอัปเดตรถไถดัดแปลงของช่างป๊อปคนดีคนเดิม รถไถสายเหนือนั่นเองนะครับ วันนี้มาที่นี่เห็นรถจอดอยู่ในอู่หลายคันครับ มีทั้งงานแก้ มีทั้งงานใหม่นะ แล้วก็มีงานอื่นๆ อีกนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าช่างป๊อปตอนนี้มีรถอยู่ในคิวกี่คันแล้ว มีมาแก้กี่คัน การแก้เป็นอย่างไรบ้าง มาจากค่ายไหน เดี๋ยวเราจะไปชมกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับทุกคน วันนี้ที่เชียงรายอากาศดี อากาศแจ่มใส เพราะว่าเมื่อคืนตอนหัวค่ำฝนตก แล้วก็มีพายุลูกเห็บนิดๆ นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถที่นี่จะเป็นอย่างไรกับไอ้คันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้ครับ ไปชมกันเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกับช่างป๊อปคนดีคนเดิม หรือว่าไอ้ป๊อปมิวสิกนั่นเองฮะ สวัสดีครับไอ้ป๊อป
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ไม่ได้มาหันกันมาเมินเน่
มันไข่เสื้อมันผืนน้อย
เสื้อผืนน้อย
<laughs>
นึกว่าขี้ปุ๋ม
เสื้อมันผืนน้อย
<laughs> ช่างป๊อป คันนี้เป็นจะไดเนี่ย รายละเอียด
ลุกจังหวัดน่านมาครับ แต่ก็เปิ้นซื้อขายมาจากทางอีสาน บ่ฮู้ค่ายใดนะ
คันนี้เอามาแก้แม่นก่อ
แก้แต่ว่าทั้งคันนะครับ
แก้ทั้งคันเลย มันเป็นจะได อาการมันเป็นจะได ที่ว่าตัวเก่าเปิ้น เจ้าของเดิมเขาจะเอามาแก้นี่มันเป็นจะได อาการมัน
ไถแล้วมันเบี้ยว
ไถมันเบี้ยว
แล้วก็การควบคุมพวงมาลัยครับ อันนี้ผมก็เลยทำ
สาเหตุมันมาจากอะหยังที่ว่ามันเบี้ยวแล้วก็ควบคุมพวงมาลัย
มันหลวมหมดเลย
แก้อันนี้
ลูกหมากยังหลวม
คันนี้แก้อะหยังแด่นี่
ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ คันน่ะ เอาของแต๊ใส่เลยครับ
อันนี้เป็น
คานสำเร็จรูป
คานสำเร็จรูป
ของแท้เลย
เปลี่ยนใหม่
ครับ
โอ้ อันนี้คันนี้จากจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านครับ
ของใครเหรอ
ของผู้ใหญ่บ้าน พ่อหลวงสันครับ
พ่อหลวงสัน
ครับ
พ่อหลวงสันเมืองน่านนะ
เมืองน่านครับ เอาใส่รถมาบ้านพี่เลย
คันนี้ถ้าว่าเป็นป้อหลวงสันนี่ผมเคยไปรีวิวมาสองครั้งแล้วนะ นี่รถคันนี้แม่นเนาะ โอ้ แม่น แม่น แม่น
แม่น แม่น คันเดียวกันครับ
ผมเคยไปรีวิวแล้วนะครับ สองครั้ง
สติ๊กเกอร์
ที่บ้านของผู้ใหญ่สัน จำปารัตน์นะฮะ ที่ตำบลสถานนะ หมู่ 9 ตำบลสถาน ผมเคยไปรีวิวแล้ว ผมว่าผมคุ้นๆ อยู่นะฮะ ว่ารถคันนี้เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่ไหนได้ก็คือเอามาจากพ่อหลวงสัน เพราะว่าผมก็เคยได้ยินแกโทรมาปรึกษาอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าปรับผานยังไง ไถยังไงให้มันตรง แล้วก็ไอ้อย่างโน้นอย่างนี้นะ แกบอกว่าคันนี้ซื้อมาจาก จากทางไหนอีสาน
น่าจะยโสธรครับ
ยโสธรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซื้อมาจากยโสธรในราคา 47,000 45,000 43,000
ตัวรถ
เฉพาะตัวรถ 43,000
ท่านว่าตัวรถ 50,000 แล้วก็เครื่องยนต์ซื้อใส่ต่างหาก
อ๋อ เครื่องยนต์นี่ซื้อใส่ต่างหากนะ เป็นเครื่องแมกนัม RT 140 นี่มีโลโก้ของพัดพลด้วย เคยติดตั้งแต่นานละ
รอบคันเลย
รอบคันเลย ติดเองเลย ผมติดเองกับมือเลยตอนนั้น ตอนที่ไป
ถังน้ำมันก็มี
ที่จังหวัดน่าน เห็นแค่บนอยู่ตอนแรกมารู้สึกว่าจะเป็นผานสี่ด้วยซ้ำไป
ผ่านซี่แล้วผมได้ตัดออกครับ
เนี่ย เป็นผานสี่
แก้ไขใหม่ระบบผ่านก็แก้ใหม่แขนยกก็แก้ใหม่
อ๋อที่มานี่ก็คือหนึ่ง
หนึ่งคานหน้า
คันหน้า
ครับจุดยึดกระปุกพวงมาลัยระบบเกียร์
ตัวไหน ตัวนี้
หมดนี้มันหลุดหมดเลย
แม่นจำได้ว่ามันเป็นไอ้ตัวน้อยๆเนี่ย
ครับ
คล้ายๆมันเป็นเหล็กกล่อง
เออในกล่อง
เหล็กฉากนี่
นี่ผมใจซีรางดำ
เหล็กเดิมมันนะเนี่ย
ใช่
ใช้เหล็กนิ้วเองฮะเหล็กฉากนิ้ว
ครับเอาเลยซีรางน้ำดำ
มันหักมัน
ระบบเกียร์ เจ้าของว่ามันชอบหลุด ขี่ไปแล้วเกียร์หลุด
นี่สูตรเกียร์เนาะ
สูตรเกียร์ครับ
สูตรเกียร์โยงออกจากก้นนี้ไปเลย
โยงจากโก้นมาเลย
ถ้าแบบง่ายๆเนาะโยงขึ้นไป
ง่าย
ทำง่ายดี
แล้วเปิดว่าหากลางนี่เราเตือนละเชื่อมเองแหม
อ๋อ
ข้างหน้านี่เจ้าของแก้เองแหม
ถ้าจะทำสูตรนี่มันจะเกิดสู้เอาตัวนี่มาบดีกันนะ จะบูทอะบูทละ
บูด
แกนตัวนี้ไปแล้วก็ ทำเหมือนกับช่างป๊อปทำทุกทีอะที่ว่าโผ
สร้างก่อนใช่โผล่ออกมานิดเดียว
ล่ออกมาตัวเนี้ย ตรงเราตรงนี้จะใช้พื้นที่ว่าง
แม่นพื้นที่ว่าง
อัน นี้มันจะเกิดแล้วนะเนาะ
แล้วผมก็แก้ระบบช่วยเลี้ยว
อ๋อระบบช่วยเลี้ยว
ทำใหม่หมดอันนี้คือทำมือใหม่ตามความต้องการเจ้าของ
อ๋อ อันนี้คือทุกที่ปกตินี่อยู่
เป็นสลิง
เป็นสลิง
แล้วมันโยกออกไปครับ
อ๋อสลิงมันฝืดมันก็บ่ไปละ
มัน ฝืด
ในช่างป๊อปลองยกช่วยเลี้ยว
เนี่ย กดเลยเนี่ย
กด
กดได้นิ้วชี้นิ้วเดียวเนี่ย
มันก็ง่ายดีนะครับ
กดได้นิ้วเดียวได้เลย
แต่ยางนี่สุดยอดเลยสวยเลย
สวย
แต่ถ้าจะให้ดี เป็นล้อกระทะเนาะ
กระทะหกล้อ
กระทะหกล้อนะสวยเลย
แล้วก็แก้เรื่องโครงสร้างเนาะ จากตรงนี้แต่ก่อนมันบันแน่นครับ
อ๋อ
มันคอนทั้งคันคือจุดเชื่อมรุดหลายจุด
อันนี้เปลี่ยนก่อนหรือว่าจะได้มา
ผมไล่ดามจุดเชื่อมครับจุดเชื่อมที่มันหลุด
อ๋อ คือมันโค้งนี่มันโค้งก็คือมันตั้งแต่
ตามจุด มันหลุดหมดแล้ว
โครงสร้างของมันเนาะ
โครงสร้างหลุด แล้วผมก็ไล่เชื่อมไล่ดาม ส่วนแขนยกผานนี่ก็ทำใหม่หมดเลยทำเป็นสองสลักผาน คือการใช้งานง่ายขึ้น
เนี่ยครับทุกคนผมบอกเลยนะครับว่า รถถูกอ่ะท่านจะไม่มองว่าราคามันถูกนะบางทีบางช่างเนี่ยทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้ว อย่างที่ผมไปรีวิวที่ขอนแก่นที่ ผมรีวิวขายให้เขาที่ขอนแก่นอ่ะส่วนมากอ่ะจะใส่รถใส่เขาเรียก
ปั๊ม power
ปั๊ม power ปั๊มน้ำมัน
ปั๊ม power รถยนต์
power รถยนต์อ่ะแต่ทีนี้หลักการของไอ้ปั๊มน้ำมัน power เนี่ยเขาทำมาเพื่อยัง
เพื่อเลี้ยวพวงมาลัยอย่างเดียว
เพื่อเลี้ยวพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับเพื่อให้มันเบาแต่ทีนี้ช่างไทยคิดว่ามันเอามาใส่กันได้แต่ความเป็นจริงอ่ะ มันใส่ได้จริงๆแต่ว่าจะทำงานแบบเต็มที่ไม่ได้
ทำให้ใบดันยกช้าด้วย
เพราะว่า อันนี้มันใช้ยก ใช้ยกก็มันก็จะต้องมีน้ำหนักฮะ น้ำหนัก
ใช้ยกใช้กด
ใช้ยกใช้กดมันจะมีน้ำหนัก ถึงแม้ว่าใช้ยกใช้กดมันก็จะเป็นกระบอกไฮดรอลิก โอ้ย อันนั้น
กระบอกน้อย
กระบอกไฮดรอลิกก็ไม้จิ้มฟัน
อันไม้จิ้มเขี้ยวกะ
<laughs> ทำไมมันเล็กแท้
ตังหน้าก็น้อยนะครับ
เออ ผมก็ไม่ได้สังเกตดู
ข้างหน้าก็เล็กครับ
มันเล็กอะครับทุกคน
แกนประมาณ น่าจะบ่ผิดกับ 20 มิล
ไม่ อ๋อ ถึงราคาถึงถูกอะทุกคน เพราะว่า
เอามาลงอีก
อุปกรณ์อะไรก็ใช้
กระบอก
ของแบบของเล็กอะนะ ไม่
กระบอกหน้านี่ยืดได้ 30 นะ
ผมไม่ได้บอกนะว่าจาก
ครับ
อู่ไหน จากช่างไหนนะครับ แต่มาจากจังหวัดยโสธรนะครับ คันนี้จังหวัดยโสธร
มาแก้งาน ไม่ให้ผมแก้ผมก็แก้เนาะ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คันนี้แก้รวมราคาเท่าไหร่ครับป๊อบ
ค่าแก้อยู่ประมาณ 15,000 บาทครับ
ค่าแก้เนาะ ก็มีเปลี่ยน
มีคานหน้าใหม่เลย
มันจะเป็นหนักตรงคานหน้าเนาะ คาน เฉพาะคานหน้านะ เท่าไหร่
โน่นนะครับ 6-7 พันแล้วครับ
6-7 พันแล้วเฉพาะคานหน้า
รวมล้อ
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
อันนี้ซื้อใหม่มาใส่ ทำให้ใหม่
อันนี้ของใหม่ เพราะมันขยับได้เนาะ
ขยับได้ แล้วก็แก้ไขระบบผานใหม่
ตอนนี้ไถคือบ่เป๋แล้วนะ
ปล่อยมือได้ปะเนาะ
อ๋อ แม่บ่ได้ไปรีวิวนะครับทุกคน
เดี๋ยวรีวิวก็ได้เหรอ ไถแถวนี้
นะ ตรงไหน
ไถนี่ไง
เอาตรงนี้นะ
ไถนี่เล่นได้อยู่
เดี๋ยวไปรีวิว
เดี๋ยวรีวิวดู
เดี๋ยวเราไปรีวิวดูนะครับว่ามันจะไถดีไหม เดี๋ยวก่อนที่จะไปรีวิวรถคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาดูบริเวณอู่ก่อนนะครับทุกคน
เวณอู่
เดี๋ยวดูบริเวณอู่ก่อนว่าตอนนี้รถอยู่ในคิวกี่คัน ตอนนี้รถอยู่ในคิวกี่คันช่างป๊อบ
ขึ้นใหม่ให้เหมือนกัน
เอา เดี๋ยวเอา
เอาตั้งแต่ยักษ์ใหญ่มันก่อน
เอาคันนี้ไปก่อนนะ
คันนี้ คันนี้
คันนี้จะได้
คันนี้มาใส่ไดชาร์จเพิ่ม
อ๋อ กลับมาใส่ไดชาร์จ
กลับมาใส่ไดชาร์จ
อ๋อ ใส่ไดชาร์จตัวนี้นี่ต้องหาตัวครอบนะ
ครับ ครับ
คล้ายๆ คล้ายๆ กับทำตัวครอบ
ครอบเหล็กยังทำมาเสร็จดีจ้ะ
มันเป็นพลาสติกก็ได้
ช่วงสงกรานต์ติดงานอยู่
ช่วงสงกรานต์ นี่มาใส่ไดสตาร์ท
ครับ ใส่ไดสตาร์ท
ไดชาร์จ
ไดชาร์จ การใช้งาน
นี่ก็คือของช่างป๊อบทำไปเนาะ
ทำไปครับ
ช่างป๊อบทำไปเอง
แล้วขอกลับมาใส่ไดชาร์จ
ใส่ไดชาร์จ ยางนี่ก็เป็นยาง L เหมือนกันฮะ แต่ว่าเป็น
ยาง L
ขอบ
ขอบ 16
ขอบ 16 เบอร์อย่าง
อันนี้ 900 ทับ 16 ตัวนั้น 1000
อันนี้ยาง 1000
ครับ
อันนี้ไปนี่เขาบอกต้องเปลี่ยนล้อเล็กเลยเนาะ
ใส่นี่ลงนาน้ำได้เลยครับ
ลงนาน้ำได้เลย
ทดสอบดูแล้ว
อันนี้เอามาแก้นะครับทุกคน แล้วไอ้เจ้าคันนี้นี่
เจ้าคันนี้ยักษ์ใหญ่
เจ้าคันนี้ยักษ์ใหญ่
ขึ้นงานไว้ละ
อันนี้โครง
50% ของเกษตรพัฒนาครับ
เกษตรพัฒนาเนี่ย
เกษตรพัฒนา มีเกียร์โลเกียร์ไฮ
มีแปดเกียร์นะครับ คันนี้มีแปดเกียร์นะครับ
ครับ
มีโลไฮ มีตัวโรตารี่ป่ะ มีเพลาปั่นโรตารี่ป่ะ
มีเพลา มีเพลา มันเป็นของรถเดินตามรถย่ำนา
อ๋อ
แล้วจะมาทำเป็นนั่งขับ
ตอนนี้ได้
ใส่ปั๊ม
50% แล้ว
ปั๊มก็ใส่ปั๊มตัวนี้ ปั๊ม
ตอนนี้ช่างป๊อปติดงานช่วงสงกรานต์ติดงานนะ
นี่ปั๊ม นี่คือปั๊มไฮดรอลิก
โอ้ไอตัวนี้คานแท่นตัวนี้ตัดออกมาเร็ว ถอดออกมาเลย
ถอดมาแล้วมาทำเลยครับ
ถอดมาแล้วก็มายก
ใช่
เอามายกเลย
มายกยกสูง
แล้วก็เสริมเหล็กซีรางใส่เชื่อมเพื่อความแข็งแรงนะ เครื่องเป็นยันมาเลยฮะ
ยันมา120
120ยันมา
แต่เจ้าของว่าจะเอาไปใส่คูโบต้า155อยู่ครับเขามีอยู่แล้ว
ยันมา อ๋อ ถ้าว่าเปรียบเทียบนี่120กับยันมา ยันมา120กับคูโบต้าเนี่ย คูโบต้า 140ประมาณนี้เหรอ
โอ้ 150ผมก็ตัวนี้มันแรงกว่าเจ้าของที่เขาใช้ดูว่า
อ๋อ
มันโดดขึ้นลมดีกว่าคูโบต้า
แต่มันก็กลมกลืนนี่นะหัวมันมนเดียหัวมัน
หัวมัน ตอนนี้ก็ใส่กระปุกพวงมาลัยกับงานมาละ50%คานหน้าจะเป็นคานตัวยืดขยายได้
ใส่ซอซิ่ง
คานสำเร็จหมด
ก็50%แล้วนะ
ครับ
ใหญ่ครับตัวนี้เป็นโครงใหญ่มากเลยครับนะครับทุกคนเป็นโครงรูปร่างใหญ่ถ้าเป็น
ใหญ่
นักมวยก็นู่นแหละรุ่นเฮฟวีเวท
ป้นอะ <laughs> แม่นคันใหญ่มาก
ของรถไถดัดแปลงนะ ใหญ่กว่า KRT ด้วยซ้ำไปนะ
ใหญ่กว่าครับ
ถ้าเซ็ตได้ผมว่า
ทรงใหญ่กว่าเลย
สู งกว่า KRT 140อ่ะ
ฐานล้อเมตร 35น่ะฐานล้อ
เอาไปแข่งขันกับรถประหลวงวินได้เลยนะ
โอ้คนละอย่างกันเนอะ
คนนี้
อันนี้มันเสื้อเกียร์มันแน่นอน
อันนี้รถคันนี้จากไหนก่อนลูกค้าจากไหนก่อนเนี่ย
จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จากเชียงใหม่ อันนี้จะป๊อป
ครับ
คานกับคานคันนั้นกับคานคันนี้มันบ่เหมือนกัน
คนละอย่างครับคานตัวนี้จะเป็นคานเล็กหนากว่าแล้วก็สามารถสไลด์ออกได้
อ๋อแล้วแบบไหนมันดีกว่า
มันถามว่าถ้ารถเล็กก็ต้องใช้คานเล็กรถใหญ่ก็ต้องใช้คานขนาดใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ก็สมน้ำสมเนื้อตามแรงม้าเขา
ไอ้ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับทุกคน
ปรับได้ขยายออกได้
ผมเห็น อ๋อวันนั้นผม ไปถ่ายรีวิวของที่บ้านช่างปู่นะที่ลูกค้าเอามาช่างปู่แก้ตรงนี้เนี่ยเชื่อมตายเลยนะครับเนี่ย
โอ้
เชื่อมตายเลย
รถมันเบลไง
แก้ไม่ได้เลยเวลาถ้าตรงนี้แก้ไม่ได้นะล้อหน้าเนี่ย ช่วงหน้ากับช่วงเนี่ยกับช่วงหลังมันถ้ามันห่างกันแล้วรถมันทำให้รถเป๋วิ่งขืนอ่ะวิ่งขืนนะนี่มันต้องแก้มันต้องปรับได้อย่างเงี้ย
บางทีมันแบะ บางทีหน้ามันกว้างไปบางทีหน้ามันแคบไปครับ
มันสามารถหมุนปรับได้นะครับทุกคน
ปรับองศาล้อได้
ปรับองศาล้อได้
องศากว้างแคบ
โอเค มาไปดูคันอื่นต่อนะครับทุกคน
ตอนนี้ คันกำลังขึ้นงานก็มีครับ
กำลังขึ้นงานก็มี
คงไม่เคยได้ยินนะครับเป็นของดาวรุ่งวะ
ดาวรุ่ง
กำลังใส่พวงมาลัยตะวัน นี่ของดาวรุ่ง
โหนี่ในคิวนี่หลายคันเลยนะตอนนี้
ครับ
ดาวรุ่งอ๋อนี่นะ รถไถเดินตามดาวรุ่ง
ไม่รู้ว่ามันมาจากผลิตจากโรงงานไหนแต่มันติดยี่ห้อมา
DR
ดาวรุ่ง
กี่เกียร์เนี่ย
สามเกียร์
สามเกียร์เหมือนกัน เดินหน้าสอง ถอยหลังหนึ่ง
ดูทรงๆ แล้วมันเหมือนของลุงเพชรอะ
อันนี้ ลูกค้าจากไหน
ลูกค้าใกล้บ้านนะครับ ตำบลเวียงเชียงรุ่ง
อ๋อ อยู่ใกล้ๆ นี่เอง
แล้วก็อย่างที่บอกครับ ทุกคันจะใส่คานหน้าสำเร็จ
อ๋อ คานหน้าสำเร็จเลย
ไม่ต้องมาลุ้นว่าล้อจะเบี้ยวหรือล้อจะไม่ตรง ของแท้เลย ใส่ของแท้ทุกคัน
กี่คิวตอนนี้อยู่ในรถ อยู่ในอู่อะ
3-4 คิวนะครับ
3-4 คิว
3-4 คิว
แล้วกันนี่นะ
ก็นี่เจ้าเปิ้นมีตังค์มาเอาแต่
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเจ้าของไม่มีเงินมาเอา
ครับ
ถ้าใครสนใจนะคันนี้โทรมาปรึกษาช่างป๊อปได้ โทรมา ช่างป๊อปก็ขายนะครับ
ขายครับ
เพราะว่าเจ้าของเขามัดจำไว้แล้ว แต่ทีนี้ถึงเวลาปุ๊บเงินเกิดอุบัติเหตุให้ครอบครัวนะครับ ก็เลยไม่มีเงินที่จะมาเอา ก็เจ้าของก็บอกว่าขายได้ขายไปเลย แล้วก็เอาค่ามัดจำไปคืนเขานะ ก็ถ้าใครที่อยากจะได้รถฉีดยานะ รถฉีดยาก็ได้ เพราะว่าเห็นไหม
รถฉีดยา
ใส่ถัง 200 ลิตรเนี่ยได้ประมาณสี่ถังนะครับ หรือว่าจะลากข้าวก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเพิ่มเติมเป็นตัวตัดหญ้า ตัวตัดข้าวดีดข้าวเด้ง
ข้าวดีด
ใส่ใบตัดเป็นข้าวดีดข้าวเด้งนะ เนี่ย คันนี้ถ้าใครสนใจนะ
ถ้าว่างจากพ่นยาเอามาทำเป็นรถเอวอ่อนซิ่งก็ได้ ทำใช้งานเหมือนรถลากสาลี่นะครับ มันก็คือเอวอ่อน
เนี่ย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ของช่างป๊อปได้เลยนะครับ ช่างป๊อป หมายเลขอย่างช่างป๊อป
088-138-0374 ครับ
088-138-0374 นะครับ หรือว่าจะมาดูอู่ มาดูงานที่อู่ช่างป๊อปนะ มาดูได้ที่บ้านห้วยเจริญ ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ถ้าไปมาไม่ถูกจับ GPS มาเลยนะครับ พิมพ์คำว่าโรงเรียนบ้านแม่ข้าวต้มนะ แล้วก็มาถึงโรงเรียน เฮ้ย
โรงเรียนห้วยเจริญวิทยา
โรงเรียนห้วยเจริญวิทยานะครับ เข้าข้างซอยโรงเรียนทางด้านทิศใต้
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกนะฮะ
มีแทงน้ำ
เลี้ยวเข้าซอยเข้ามาเลย
จุดสังเกต
เข้ามา เพราะว่าบ้านช่างป๊อปนี่จะอยู่กลางป่าเนี่ย กลางป่า
กลางสวน
ไปกลางสวน นี่เป็นยางพารานะครับนี่ ยางพารา แล้วก็เป็นสวนหมากขนัดนะฮะ หมากขนัดนางแลนะครับเนี่ย ถ้ามาช่วงจังหวะสับปะรดนางแลออกนะ อาจจะได้กินสับปะรดฟรีด้วยนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้า และฝากติดตามช่องของไอ้ป๊อป ช่อง YouTube ด้วยนะ เพราะว่าไอ้ป๊อปเขามีช่อง YouTube ของเขาด้วย ชื่อช่องอะไรนะไอ้ป๊อป
ช่องไอ้ป๊อปคนดีคนเดิมครับ
รถไถสายเหนือ
หรือพิมพ์ว่ารถไถดัดแปลงสายเหนือ ขึ้นเลยครับ
ตัวช่วงนี้นะ ถ้าช่างป๊อปทำอยู่นะ ถ้าว่าใครที่ซื้อจากค่ายอื่นมาแล้ว ไม่ดีไม่เข้า โทรมาปรึกษา เอามาแก้ไขได้ รับแก้ทุกค่าย
ทุกค่ายครับ ไม่จำกัดนะครับ
อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะจากกันไป ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดี แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมกับไอ้ป๊อปต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้ป๊อป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่แก้แล้ว โอ้โห ฝนตกเมื่อคืนด้วย ดินนี่มันถูกไถมาแล้วด้วยนะครับทุกคน มันอาจจะไถง่ายนิดนึง ช่างป๊อบโชว์ปล่อยมือนะฮะ สังเกตดูว่าจะเป๋หรือเปล่า ออกนิดๆนะฮะ เป๋นิดๆเหมือนกันนะ โอเค